เวลากดออก เวลาจะลงไลฟ์ใช่ไหมก็กด กดผู้จัดเหมือนเดิมแล้วก็กดนี้ ก็จะเป็นหน้าจอเดียว
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมมาไล่ใหม่ฮะเดี๋ยวผมมาไล่ใหม่แป๊บนึงฮะ
โอเค เดี๋ยวกล้องเข้าไปไลฟ์แล้วเดี๋ยวเชิญกัน เปิดล็อกแล้วใช่ไหม
ใช่เพิ่งปลดเมื่อกี้อ๋อแสดงว่าไลฟ์เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งครบสาม
อืมดีที่เรากด
ใช่ไหม
ไปดูกองกันแล้วเย่อ้าว พี่นี้พี่นี้ไม่ดูขวัญเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวก็ได้ดูสองคนก็เดี๋ยวก็มามาไลฟ์คู่กันไง
ตาชั้นเดียวช่วงนี้พิมพ์นิยมนะ <laughs> ให้กอง
ยุดด้วยยุดด้วย ใครบ้างใครบ้าง
ให้กองใช้ฟิลเตอร์ด้วย กองไม่ชอบใช้ฟิลเตอร์เลยกองชอบหน้าสด <laughs> พี่กรุงขวัญบอกแล้ว
ก็ใช้อยู่แต่ว่าแบบ ไม่ได้เยอะอย่างเงี้ย
ระบบติ้ง ก็เนี่ยพี่ก็กดตรงเนี้ย
อืมทำงี้ปุ๊บ
พี่ก็กดสติกเกอร์เนี่ยพี่ก็กดพิมพ์เอาเนี่ย อะไรเงี้ย
อ้าวโอเคผมไม่ทำได้แล้วอันนี้ แต่ตอนแรกมันพิมพ์ไม่ได้ใช่ไหมที่ขวัญทำให้อ่ะ
มันก็จะขึ้นพิมพ์
มันจะขึ้นว่าแค่ติดตามฉันไก่เนี่ย
อ้าวหายไปเลย พี่ต้องขึ้นใหม่อีก ของเราก็หายไปเลย หิวข้าวไหม
ทำอะไรกินอ่ะ
ผัดกะเพราลาบ ไข่เจียว แม่ตุ๋นไข่ได้มั้ย เนี่ยเราก็เขียนเอาเฉยๆนะ
มันแกะเพลงเร็วกี่เพลงเขาคนกี่เพลงอะ
อย่างเพลงแต่ว่าของกองอ่ะเขาให้ร้องกับ คาราโอเกะก่อนนี่ก็ง่ายไงของกองอ่ะ ไม่ได้ร้องดนตรีสดแบบพี่นะที่พี่โอเขียนมา
นะ
ขึ้นก่อนอ่ะขึ้นก่อนพี่ไอ้นุ่นอ่ะ
อืมอืมอืม
ขึ้นร้องก่อน
แล้วใส่ชุดลิเกหรือใส่ชุดอะไรอะ
ก็แล้วแต่กองอ่ะ
เอากล้องก็ต้องเอาตามขวัญในกล้องก็ไม่เคยไปอ่ะ
อืม
มีใครไปบ้างเนี่ย
ถามคนเนี่ย
อืม
พูดแล้วหิวเลยหิวจริง <coughs> อ้าว อยู่ระหว่างการตรวจสอบเลยสินี่ ชุดธรรมดาหล่อๆไปเลยอืมแต่ว่าถ้าชุดลิเกก็คนก็จะได้แบบรู้จักแล้วก็จำดี เดี๋ยวว่ากัน มันตั้งวันที่ยี่สิบเนาะ
กลัวแบบเพิ่มเวลาไปเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อืมชุดธรรมดาก็ ไอ้นี่ใครนี่มายืนตาตีบอยู่นี่ <laughs> กองชุดไหนก็หล่ออื
<laughs>
รักน้องด้วยเป็นหมาหัวเน่าอยู่แล้วเนี่ยหัวเหม็นหมดแล้ว
เดี๋ยวต้องถามพี่โยเนาะ
ใช่
เขาดูไง
นุ่นจะใส่ชุดดำดง เขาก็บอกพี่แล้วแต่ขวัญจะพิจารณาจะใส่อะไรก็ได้
แต่มีของพี่โยไม่มีใช่ไหม
ไม่ให้ให้สีเขียวอ่ะเสื้อสีเขียว
ไลน์ แสดงว่าไม่มี
เดี๋ยวตั้งค่าผิดไว้ป่ะ เดี๋ยวพี่บอกเองเดี๋ยวถามให้ก็ได้
ตั้งค่ายังไงอ่ะ
ไม่ได้อะไร
อืม
หวายมีหนุ่มๆมาหวาย
<laughs> โอ้โหหัวใจรัวๆเลย
<coughs> ขวัญไปค่ะแต่ว่า ก้องยังไม่ได้ไปอะก้องไปยี่สิบเขาไม่ได้เชิญก้องมาไง ก้องไม่ใส่อะไรเลยก็หล่อว้ายแรงมาก แมวค่ะเทอมแพงไหมคะ พี่สา
โอ้ เยอะอยู่นะ
งูเยอะอยู่นะได้ยินไหมอู้เยอะอยู่นะ ใน ใน
<laughs>
ตอบคอมเมนต์จะด้วยสยาน
ว่าไม่ทำอะไรฮะพอนี่ก็ตอบแต่พี่พี่
เดียวขยันตอบ
แต่เอาจริงๆอะเล่นไม่ค่อยเป็นไงเข้าไม่ถูก
ก็ค่อยๆไปอย่างเงี้ยแหละพี่ก็ไม่เป็นนั่นแหละ ทำอะไรเป็นที่ไหนให้เขาช่วยสอนอยากรู้อะไรก็ถามพี่ๆในไลฟ์อะไร ว่างอัดเพลงกัน
อือฮึ
สายันเก่งอัดเพลงเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> พี่เปิ้ล <coughs> สวัสดีค่ะน้องก้องโอ้โหไม่มีใครเรียกน้องขวัญเลย
สวัสดีครับ
น้องฝานส่งเข้าประกวด
<laughs>
ชีวิตนี้เพื่อแมวแล้วเมื่อไหร่จะมีเพื่อเรา <laughs> ชอบอ่ะ พี่มินนี่ แม่นะแม่นะ <coughs> ขำกล้องตอนหาปากกา <laughs> ขวัญก็นั่งขำอยู่ ไว้หาปากกาผมไม่มีเลยครับปากกา
อือฮึ
โทษถัง <coughs> ผมทำไม่เป็นมาผมทำไม่เป็นเลยครับปากกาอยู่ตรงไหนข้างใน แวะเข้ามาดูกองการพี่กุ้งพี่กุ้งต้องอยู่ช่วยขวัญด้วยเนาะเดี๋ยวขวัญไปหาพีเค เดี๋ยวพีเคกับกองกับยุทธ ยี่สิบอยากไปหาจังเลยพี่เปิ้ลเร็ว ลางานเร็วสวัสดีพี่เปิ้ลนะคะ สวัสดีพี่เก๋ หิวเข่าอ่ะหิวเข่าอ่ะหุงเข่าเพิ่มดู
อือฮึ
หุงข้าวเพิ่มจ้ะหุงข้าวเพิ่มจ้ะ
หัวไม่ครัว
<laughs> ป้าไทย
แม่ครัวเป็นแอดมินผมด้วยนะ
เออ
แม่ครัวแอดมิน
<coughs> ที่บ้านพี่มีแมวนะ
แอดมิน
มาดูไหมน้องกองว้าย ต้องลาสามีด้วย <laughs> โอ้โหพี่เปิ้ล <laughs> กองใส่ซื้อดารางูขอบคุณนะคะเป็นอะไรก็ได้เนาะแต่ว่าเป็นตัวของเตงนี่แหละดีที่สุดทุกคนจะได้เข้าถึงได้แบบ
ครับ
ได้ง่ายที่สุดน้องฝานแม่ทิ้งด้อม โอป้าเข้ามาด้อมกล่องกองวายวาย แต่ละคนนี่นะแคบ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  <coughs> ฟ้องใครได้มั่ง บ้านพี่มีแมวเพิ่งคลอดนะนั่น
โอ้โห
เฮ้ผู้ชายอ่อนโยน เบื่อว่ะไปดิ
ไปละเดี๋ยวต้องไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปไลฟ์ต่อเมื่อกี้ลงมาขวัญไง
นี่ ก็เชิญมาหัดเชิญมา
ได้เดี๋ยวลองทำดู
เจนเย็นก้องช้ำหมดแล้วนั่นหนา
<laughs>
ฟัดจนตะเกาะตัวเหลือหน่อยหนึ่งแล้ว ก้องมาแรงตอนนี้ <laughs> เขินเลยจัดไปหนึ่งเพลงค่ะ <laughs> พี่ป๊อปใจเย็น
อะไรก็ไม่ไป
จดซื่อจดซื่อส่งปานุไว้ ปากกาอยู่ไหนครับ
ช่วงทำอะไรครับ
จดซื่อเลยครับ
ทำข้าวครับ
จดซื่อ <laughs> ไล่แล้วไม่มีใครสนใจขวัญเลย เดี๋ยวรอกล้องไปไลฟ์เดี๋ยวเรามา พี เค กัน ฝานพี่อ้อมเขาขอนะคะขอใช้ชื่ออ้อมอ้อมใจล่วงทอง ได้เลย <laughs> คู่กับฝันใจอ้อมใจไว้จดชื่อแล้วนั่นน่ะ เตรียมเลยเตรียมโดนเลย <laughs> พี่เจชอบใจ โอ้ขอบคุณนะคะดีใจนะมีคนเอ็นดูน้องขนาดนี้ดีใจค่ะ สมกับ ฉายาเขาพระเอกขวัญใจชาวบ้าน ก็ไหนก็เป็นเด็ก